สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาสาระพอดแคสต์ค่ะ ดิฉันดาด้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจฟครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนะ กระเพาะปลาถึงมีมูลค่ามหาศาลขนาดนั้น
ใช่ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลย จากที่เราเห็นเห็นกันในร้านอาหารราคาอาจจะหลักร้อย
ใช่ค่ะทั่วไปเลย
แต่พอไปดูในตลาดของสะสมนี่ โอ้โห บางชิ้นนี่หลักล้าน สิบล้านก็มีต่อกิโลนะ
โหสิบล้านเลยเหรอคะ มันต่างกันขนาดนั้นเลย อะไรทำให้มันแพงได้ขนาดนั้นคะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เรามาค่อยๆ ไขปริศนากันครับ แต่ก่อนอื่นเลยต้องเคลียร์ความเข้าใจผิดกันนิดนึง
อืม ได้เลยค่ะ
คำว่ากระเพาะปลาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่กระเพาะอาหารที่ใช้ย่อยนะครับ
อ้าวเหรอคะ ไม่ใช่เหรอ
ครับ มันคือถุงลมอวัยวะที่ปลาใช้ช่วยในการลอยตัวในน้ำ ภาษาจีนแต้จิ๋วเขาเรียกหือเพีย
อ๋อ ถุงลมปลา เข้าใจผิดมาตลอดเลยค่ะ นึกว่าเป็นกระเพาะจริงๆซะอีก
ครับ คนส่วนใหญ่ก็เข้าใจแบบนั้น แล้วถุงลมที่แพงมากๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากปลาชนิดพิเศษ ชื่อว่ากิมจี้
เอ่อใช้ถุงลมส่งเสียงได้ด้วยเหรอคะ
ใช่เลยครับ เป็นความสามารถพิเศษของมันเลย
โห แปลกดีนะคะ อวัยวะที่แพงสุดๆ ดันเป็นเครื่องมือสื่อสารของมันด้วย
แต่มันก็นำมาซึ่งปัญหาใหญ่ของมันเลยครับ คือพอคนต้องการถุงลมมันมาก ปลากิมจี้ก็โดนล่าหนักมาก
อืม ก็คงงั้นนะคะ
จนตอนนี้คือหายากสุดๆ ใกล้จะสูญพันธุ์ในหลายที่แล้ว ความหายากนี่แหละครับ เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ราคามันพุ่งขึ้นไปอีก
เข้าใจเลยค่ะ พอหายากราคาก็ยิ่งสูง แล้วทำไมคนถึงต้องการมันมากขนาดนั้นตั้งแต่แรกล่ะคะ
เรื่องนี้ต้องย้อนไปดูวัฒนธรรมจีนโบราณเลยเอ่อเป็นพันปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังนู่นเลย
โห พันปีนานมาก
ครับ เขามีความเชื่อฝังหัวเลยว่า ถุงลมปลาเนี่ยสรรพคุณทางยาสุดยอดมาก
สรรพคุณทางยาด้านไหนคะ
โอ้โห เยอะเลยครับ บำรุงเลือด บำรุงกำลัง เพิ่มอายุวัฒนะ แล้วก็เชื่อว่าดีมากๆสำหรับผู้หญิงตั้งท้อง บำรุงทั้งแม่ทั้งลูกในท้องเลย
อ๋อ มีหน้าล่ะ ความเชื่อเรื่องสุขภาพ เรื่องยา นี่มันมีพลังจริง ๆ นะคะ ทำให้ของธรรมดากลายเป็นของมีค่าขึ้นมาได้
ใช่ครับ มันเลยถูกยกให้เป็นของสูงค่า เป็นเครื่องราชบรรณาการถวายฮ่องเต้ แล้วก็เป็นของขวัญมงคลในโอกาสพิเศษต่าง
กลายเป็นของหายากของชั้นสูงไปเลย
ๆ จนได้ฉายาว่าโสมทะเลเลยนะครับ อยู่ในกลุ่มสี่สุดยอดอาหารทะเลจีนเลย พวกเป่าฮื้อ ปลิงทะเล ครีบฉลามอะไรพวกนั้น
โห โสมทะเลเลยเหรอคะ แล้วความเชื่อนี้มันส่งผลต่อมายังไงอีกคะ
มันก็เลยเกิดเป็นธรรมเนียมครับ ในหลาย ๆ ครอบครัวชาวจีน เขาจะเก็บสะสมกระเพาะปลาไว้
เก็บไว้ทำไมคะ กินเหรอหรือว่า
ไม่ใช่แค่กินครับ คือเก็บไว้ให้ลูกสาวหรือลูกสะใภ้ตอนที่เขาตั้งท้อง จะได้เอามาตุ๋นบำรุงร่างกาย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ครับ มันเลยเปลี่ยนสถานะไปเลย จากแค่เอ่อของกิน กลายเป็นของสะสม เป็นสินทรัพย์ เป็นมรดก คล้ายๆ เก็บทอง เก็บของเก่าเลย
อ่านกลายเป็นของสะสมมีค่าทางใจแล้วก็มีมูลค่าทางการเงินด้วย แต่ว่าไม่ใช่ทุกชิ้นจะแพงเท่ากันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญเลย ไม่ใช่ว่ากระเพาะปลาทุกอันจะราคาเป็นล้าน มันมีปัจจัยหลายอย่างมาก ๆ ในการดูราคา
นอกจากชนิดปลาที่ว่ากิมจี้แพงสุดแล้ว มีอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีเรื่องความเก่าครับ อันนี้เหมือนของเก่าเลย
ความเก่ายิ่งเก่ายิ่งดีเหรอคะ
ใช่ครับ เขาเชื่อว่ายิ่งเก็บไว้นาน สียิ่งเข้มออกเหลืองทองสวย สรรพคุณทางยาก็ยิ่งเข้มข้นยิ่งดี ราคาก็ยิ่งสูงตามไป
เหมือนบ่มเหล้าบ่มไวน์เลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ขนาด ความสมบูรณ์ ยิ่งใหญ่ ยิ่งหนา ไม่มีตำหนิ ไม่แตกหัก ก็ยิ่งแพง
แล้วที่บอกว่าเพศของปลาก็มีผล อันนี้แปลกดีค่ะ ต่างกันยังไงคะ
ครับ ของตัวผู้เนี่ยเขาว่ามันจะหนากว่าแน่นกว่า รูปทรงสวยกว่า ก็เลยมักจะแพงกว่าตัวเมียที่บางกว่า นิ่มกว่า
อ๋อ มีแบบนี้ด้วย
ครับ แล้วก็แหล่งที่มา ปลาจากทะเลจีนตะวันออก ทะเลจีนใต้ถือว่าคุณภาพดีกว่า แล้วก็วิธีแปรรูปแบบตากแห้งธรรมชาติเนี่ยแหละครับ ที่แพงกว่าแบบเอาไปทอด
เข้าใจแล้วค่ะ โห ปัจจัยเยอะมากจริงๆ ทั้งชนิดปลา ความหายาก ความเชื่อเรื่องยา ความเก่า ขนาด เพศ แหล่งที่มาวิธีทำ โอ้โห
ครับ พอรวมๆกันทั้งหมดนี้แหละมันเลยผลักดันให้เอ่อถุงลมปลาบางชิ้นเนี่ยมีมูลค่าสูงลิ่วกลายเป็นของสะสมของหรูหราไปเลย
สรุปก็คือราคาที่แพงมหาศาลเนี่ย มันไม่ได้มาจากรสชาติอร่อยอย่างเดียว หรือคุณค่าทางอาหารตามหลักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เท่าไหร่
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือมาจากความเชื่อ วัฒนธรรมประวัติศาสตร์ที่สืบทอดมา บวกกับความหายากของตัวปลาเอง กลไกตลาดล้วน
อืม ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่าความเชื่อของคนเราเนี่ยมันสร้างมูลค่าให้สิ่งต่างๆ ได้มากมายขนาดไหน แต่ก็อดคิดถึงอีกด้านไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าเบื้องหลังราคาแพงๆเนี่ยมันก็มีเรื่องผลกระทบต่อปลาต่อธรรมชาติอยู่ด้วย
ๆ เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ ก็นับว่าเป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะปลาครับผม
ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ
หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระพอดแคสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ